น้ำมะขามสาวจันในแบบ บวกน้ำตาลพี่น้อง ใส่จักสามบ่วงเนาะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ตำๆ นะจ๊ะพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรนะคะ แซ่บนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะพี่น้องจ้า สาวจันใส่สองบ่วงเนาะ ชิมจ้ะ ขาจ่องพี่น้อง แซ่บเลยค่ะ สาวจันมีกุ้งนะคะ ไอ้บัวเนี่ยก็ เอ้ย สาวจันลงไปเอาเฮอเมื่อวานนะจ๊ะ อยู่นา อยู่ฝายสาวจันนะจ๊ะ
กุ้งลงเลยค่ะ สายบัวนะ ตำจักหน่อยค่ะ ตำจักหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แซ่บแล้วล่ะค่ะ ตำสายบัว กุ้งสดสาวจัน เรียบร้อยค่ะ เอาไปกินนำกันจ้าพี่น้อง โอเค น้ำนัวๆ เลยนะคะ พี่น้องจ๋า
พี่น้องจ๋า ตำสายบัวกุ้งสดสาวจันค่ะ ไปกินนำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับสาวจันมาดามภูไทแชนแนล สาวภูไทหัวใจมักม่วนจ้า พี่น้องจ้า ไม่ได้พ้อกันเฮิงเนาะ สาวจันก็คิดฮอด คิดฮอดเด้อจ้า มามื้อนี้ก็ไม่ได้มาเปล่าๆ นะจ้า มีแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินเด้อจ้า มื้อนี้สาวจันตำสายบัวกุ้งสดนะคะ พี่น้อง แซ่บแซ่บนัวนัวจ้า ปรุงครั้งเดียวนะคะ บ่ต้องใส่หยังหลายจ้ะ เพราะว่าสาวจันมีเคล็ดลับดีๆ นะคะ สาวจันก็ได้น้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรนะคะจ้า ของแท้ของจริงต้องอิงอรนะคะ ผักสาวจันก็ได้หลายอย่างหลายแนวนะคะ ผักพายเนี่ยนะคะ ผักกันจองเนี่ยก็คือผักที่อันสาวจันเก็บเอาอยู่นาเมื่อนั้นล่ะค่ะ สาวจันไปนาเมื่อวานเนี่ยเนาะ ก็เก็บมานะคะ ก็มีดอกข่า มะเขือนะจ๊ะ ผักสลัดนะคะ พี่น้องจ๊ะ ผักเนานะคะ ผักเนาก็คือผักคะนี่แหละจ้า มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ จวดจาดกันเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่น้องจ๊ะ ได้กินพอดีพี่น้อง ซดน้ำนัวๆ จ้ะ ไข่มะตูม สายบัวกรอบๆ พี่น้อง หวานๆ ขนาดว่าสาวจันตำไว้เฮิงนะ เพราะว่าตำแล้วแล้วโซสิเป็นนั่นเองนี่ มะเขือ มะเขือบ้านเฮา เขือดอน ดอกข่าหอมๆ พี่น้อง นัวพี่น้อง จ้ำน้ำนัวนัว ขี้มูกขี้ตา ซดน้ำนะคะ นัว นัวปลาแดกพี่น้อง นัวมากเลยค่ะ หมดพี่น้อง อาจจะเหลือผักอยู่นิดหน่อย สายบัวสดๆ นะคะ ก็เลยหวาน แซ่บค่ะ อร่อยจริง ต้องน้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรนะคะ พี่น้องจ๋า ปรุงแบบแซ่บนะพี่น้องจ๋า เวลาเฮาตำนี่แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ แบบว่าใส่หยังก็แซ่บนะพี่น้อง ไม่มีเค็มนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่เค็มนะคะ ทำได้สารพัดเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้ม แกง ตำ ยำนะคะ พี่น้องจ๋า หรือแม้กระทั่งเวลาหิวข้าวเนาะ บ่มีแนวกินเนาะพี่น้อง ตำแจ่วนะคะ เอาน้ำปลาร้าอิงอรนี่เหยาะลงไปนะคะ พี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำนี่แซ่บคือกันจ้า เด็ดนะคะพี่น้อง ผลิตมาจากปลาสร้อย ปลาน้ำจืดจากเขื่อนสิรินธรของเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง มีขั้นตอนการผลิตที่สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ มี อย. หมายเลขที่จดแจ้งนะคะ มี QR code อยู่ข้างขวดทุกขวดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ รูปคุณอิงอรยืนใส่แว่นน่ารักน่ารักนี่นะคะ พี่น้องจ๋า เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นภาพการ์ตูนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขวดใหญ่ๆ เด้อจ้ะ 500 ml นะจ๊ะ ถูกประหยัดแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สาวจันคอนเฟิร์มนะคะ ทุกมื้อในอยู่เฮือนสาวจันเนี่ยมีแต่น้ำปลาร้ายี่ห้อนี่นะคะ ติดบ้านไว้ สาวจันอยากให้พี่น้องลองเปิดใจเบิ่งนะคะ ซื้อมาติดครัวไว้นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ยามฉุกเฉินช่วยได้นะคะ พี่น้องจ๋า มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป ราคาขวดละ 35 บาทนะคะ ขวดใหญ่ๆ นะคะ พี่น้องจ๋า 500 ml หาซื้อมาติดบ้านไว้เด้อจ้า หรือว่าท่านใดสิสั่งไว้ขายก็สามารถสั่งได้ทางเพจน้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรนะคะ หรือบ่ก็ทางช่องสาวจันนี่แหละจ้า เพียงโหลละ 300 บาทนะคะ กำไรงามเลยจ้า พี่น้องจ้า รสชาติอร่อยสมคำล่ำลือ อร่อยจริงต้องน้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรค่ะ พี่น้อง ก่อนจบคลิปสาวจันก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางน้ำปลาร้าต้มสุกอิงอรนี่ละค่ะ ที่ส่งมาให้สาวจันมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ มื้อนี้สาวจันก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ตะไคร้มาปักเข้าสาวจันนำนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ